สวัสดีครับ สวัสดีครับผม เป็นที่รู้กันนะครับว่าทางไร่สีทองนะครับ รับปรึกษาปัญหามะละกอ แล้วเราก็มีการ จัด ยาพวกปุ๋ยยาฮอร์โมนนะครับสำหรับมะละกอด้วยนะ ก็เป็นตัวแทนจำหน่ายของบริษัทคิวยีนนะครับ เป็นบริษัทของบริษัทคิวยีนแล้วก็ทีนี้ก็ ทางบริษัทนะ ได้ส่งเสื้อมาให้เรานะครับ เสื้อนะครับ เสื้อที่เอาไว้ใช้ในไร่ในสวนนะ100ตัว นะครับ โอ้ มีหลากหลายมากเลย หลากหลายมากเลยนะฮะ ไม่พอนะ เพราะว่าลูกสวนสมาชิกของเรามีถึง อุ้ย300-400สวนนะ ไม่พอนะครับ ไม่พอ สงวนสิทธิ์สำหรับคนที่สั่งชุดฮอร์โมนนะครับ ชุดไวรัสขึ้นไป ชุดไวรัสนะครับ สามสหายก็ได้อะสามสหายไวรัสนะ ชุดใหญ่นะครับ แล้วก็ชุด VIP นะครับ VIP ผมให้2ตัวเลย ใครสั่งชุด VIP 1กล่องผมใส่ไปให้2ตัวเลยนะครับ ชุดใหญ่1ตัวไวรัส1ตัว ชุดสามสหายก็ตัวหนึ่งนะครับ เอาไปแจกจ่ายนะครับ เพราะว่าทางบริษัทคียินเขาตั้งใจที่จะส่งมอบเสื้อพวกนี้ไปให้กับสวนมะละกอที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเขานะครับ ของทางคียินที่ผมเป็นตัวแทนนะ ก็วิธีนี้แหละ work ที่สุดแล้ว ใครอยากได้นะครับ โอ้โห งามมาก งามมาก สั่งกันเข้ามา สั่งกันเข้ามานะครับผม แล้วก็นะครับ แจ้งนะครับ ตอนนี้ขนส่งนะครับ ขนส่งที่ทำการส่งพวกปุ๋ยยาฮอร์โมนของเราอะนะ มันตอนนี้ คือกล่องอะ มันเป็นกล่องใหญ่ ทุกคนต้องเข้าใจว่ามันเป็นกล่องใหญ่หนักประมาณ20กว่าโล10กว่าโลอย่างเงี้ยครับ20โลอย่างเงี้ย แล้ว ที่ขนส่งมันล่าช้า มันไม่สามารถไปส่งโดยรถมอเตอร์ไซค์ได้ นึกออกไหมครับ มันต้องไปส่งกับรถใหญ่หรือรถยนต์เท่านั้นนะ ก็เลยเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่มันล่าช้านะครับ แต่ก็ แผนนะครับ ไม่ใช่ว่ายาหมดแล้วสั่งนะ สั่งก่อนที่มันจะหมดนะฮะเพราะว่าเราต้องฉีดทุกอาทิตย์อยู่แล้วนะครับ เรารู้อยู่แล้ว เราต้องฉีดทุกอาทิตย์เนาะ สั่งก่อนที่มันจะหมดวางแผนด้วยนะครับ ไม่ใช่จะฉีดพรุ่งนี้แล้ววันนี้สั่งไม่ทันนะครับ ส่งไม่ทันแล้วกดดันทางผมผมก็กดดันทางขนส่งโอ้ปวดหัว กล่องมันใหญ่อย่างชุด VIP เนี่ย หนักโอ้โหผมว่า เป็น20โลอ่ะ หนัก20โลอย่างเงี้ย กล่องเบลอเลยอย่างเงี้ยครับ ก็ มันส่งทางมอเตอร์ไซค์ไม่ได้นะครับ บางคนสั่งทีหลายชุดเงี้ยก็ต้องรอรถใหญ่อย่างเดียว โอเคนะครับ โอเค ขอบคุณบริษัทคิวยีนะครับ ที่มีผลิตภัณฑ์ดีๆที่ออกแบบมาสำหรับมะละกอให้เรานะครับ ปุ๋ย ยาฮอร์โมนนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง ยาไวรัส ยาเชื้อรายาแมลงนะครับ ฮอร์โมนแคลเซียมโบรอนแมกนีเซียมซิงค์ปุ๋ยเกล็ด NPK ทางใบ ทุกอย่างนะครับ ก็สำหรับมะละกอออกแบบมาสำหรับมะละกอทดลองใช้กันแล้วนะครับ ก็เป็นที่น่าพอใจมากเลย แล้วก็ เดี๋ยวผมจะทำรีวิวให้ละกันเดี๋ยวทำรีวิวแล้วเดี๋ยวคนที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์เดี๋ยวมาช่วยคอมเมนต์ด้วยนะคอมเมนต์แจกเสื้อนะคอมเมนต์แจกเสื้อนะโอเค